สวัสดีครับ วันนี้ ENT Group มีความยินดีที่จะพาเยี่ยมชมบูธนะครับในงาน TISS2023 ซึ่งจัดที่สวนนงนุชพัทยาในวันที่ 8 ถึง 10 มีนาคมนี้นะครับ เรียนเชิญครับผม วันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับในการนำเสนอ ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ vCloud Point นะครับเขาเรียกว่า Zero Client นะครับ Zero Client เอาไว้ใช้ในการทดแทนการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ PC ทั่วไปนะครับ Zero Client ไม่ติดไวรัสนะครับ แล้วก็ maintenance ง่าย โดยที่จะมีเครื่องแม่ข่าย 1 เครื่อง แล้วก็มี vCloud Point จำนวน 5-10 เครื่องต่อ 1 แม่ข่ายนะครับ ซึ่งในซอฟต์แวร์ vMatrix นี้ก็จะสามารถทำให้เราบริหารจัดการระบบได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ vCloud Point นะครับ ก็เป็น solution หนึ่งในเรื่องของ Desktop Virtualization นะครับ ในส่วนของคอมพิวเตอร์ที่เป็น Industrial Grade Computer เนี่ยนะครับ เรามีหลายรุ่นมานำเสนอในงานนี้นะครับ เข้ามาใกล้นิดนึงครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ก็จะมีในส่วนของ GT Series นะครับ GT Series ตอนนี้มีทั้งหมดหลายรุ่น ไล่ยากมากนะครับ ตั้งแต่ GT 1000 ถึง GT 9000 ในส่วนของ GT 1000 เองก็จะมี sub ย่อยมาถึงเป็น GT 2000 GT 3000 GT 4000 ในส่วนของ GT 4000 ซึ่งเป็นสินค้าชูโรงของเราก็จะมี GT 4500 เข้ามาด้วย จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ GT 1000 ถึง GT 9000 มีวิวัฒนาการ แล้วก็มีการปรับแต่งคุณสมบัติให้สอดคล้องกับกิจกรรมที่นำไปใช้ในรายผลิต แล้วก็อุตสาหกรรมต่างๆนะครับในการบริหารจัดการด้าน IT นะครับที่ทรงประสิทธิภาพแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ body ในการออกแบบก็จะมีลักษณะเป็นครีบระบายความร้อนนะครับ แล้วก็มีการซีลทุกอย่างนะครับ ไม่มีพัดลมระบายอากาศ เนื่องจากว่าในส่วนของคอมพิวเตอร์เกรดอุตสาหกรรม มีความจำเป็นที่จะต้องป้องกันฝุ่นละออง ป้องกันแรงสั่นสะเทือนนะครับ ป้องกันความร้อนที่จะเข้าถึงตัวอุปกรณ์ที่อยู่ภายใน แล้วก็ระบบที่เป็น Industrial Grade Computer จำเป็นที่ต้อง run ที่ 24/7 นะครับ เพราะฉะนั้นระบบจะต้องมีความเสถียรแล้วก็มั่นคงอย่างสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ GT Series ทั้งหมดที่เรานำมาแสดงนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีผลิตภัณฑ์อื่นที่เป็นมินิคอมพิวเตอร์นะครับหลายๆรุ่นให้เลือกนะครับ รุ่นที่แนะนำก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่คือคอมพิวเตอร์ที่สามารถลงซอฟต์แวร์ ที่เป็น firewall ได้นะครับ มี2แลนนะครับ แลนหนึ่งใช้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อีกแลนหนึ่งใช้เชื่อมต่อกับ network ภายในนะครับ นี่คือคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถ install ซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นIntel NUC นะครับ Intel NUC อีกรุ่นหนึ่ง นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สามารถเป็นตระกูล J นะครับ ตระกูล J4125 อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็สามารถนำไปติดตั้ง Windows ติดตั้งซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ ได้ตามปกติ เป็นอีก solution หนึ่งที่ Intel นะครับ มาร่วมออกงานในวันนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นยังมีที่เป็นมินิคอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถลง Windows 7 Windows 10 ได้ตามปกติเลยนะครับ อันนี้มี 4 แลนนะครับ อันนี้ก็นิยมกันเหมือนกัน 4 แลนสามารถเอาไปติดตั้งซอฟต์แวร์ Firewall ได้นะครับ Firewall ที่เป็น Open Source Firewall นะครับ สามารถที่จะจัดการ LAN 1 LAN 2 เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต LAN 3 LAN 4 เชื่อมต่อกับ LAN ภายในได้นะครับ อันนี้คือคอมพิวเตอร์ หรือสามารถติดตั้ง Windows 7 Windows 10 ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นมินิคอมพิวเตอร์ของเรา และอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำก็คือจะเป็น Industrial Grade Computer ที่เป็น Industrial Panel PC with Touch Screen นะครับ คือคอมพิวเตอร์ที่มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสเกรดอุตสาหกรรมนะครับ ป้องกันฝุ่นละออง ป้องกันแรงสั่นสะเทือน ป้องกันความร้อนนะครับทำให้สามารถติดตั้งในตู้ kiosk ได้ ติดตั้งในไลน์ผลิตได้นะครับ ก็จะมีหน้าจอไซส์ต่างๆ ให้เลือกใช้งาน ตั้งแต่ 8 นิ้ว 10 นิ้ว 12 15 ถึง 21.5 นิ้วนะครับ มีจอให้เลือก 2 แบบ แบบที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสและจอสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปแบบของการ touch screen มี 2 แบบ แบบที่เป็น resistive touch โดยใส่ถุงมือยางแล้วก็สามารถสัมผัสได้ แล้วก็แบบที่เป็น capacitive touch สามารถ touch แบบ multi touch ได้ถึง 10 นิ้วนะครับ ก็จะมีหลากหลายแบบให้เลือกนะครับ ด้านหลังก็จะมีครีบระบายความร้อนแบบนี้ครับ ทนๆ แล้วก็มีพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ เราสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ในโรงงานของเราได้ มี network card อย่างน้อย 2 เส้นทาง มี Wi-Fi ในตัว มี USB แล้วก็ปลั๊กแบบ Arrestor plug นะครับ ป้องกันการหลุดของปลั๊กได้นะครับ ก็สะดวกสามารถนำไปทำ solution ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่อยากแนะนำก็จะมี Rugged Tablet นะครับ Rugged Tablet เนี่ยเอาไว้ใช้ในกิจกรรมพวกรถโฟล์คลิฟต์นะครับ